หลังจากแรปเปอร์ขวัญใจวัยรุ่น ได้ใช้พลังจนกลายเป็นซุปเปอร์ซีน่าขวัญใจวัยเยาว์ก็ทำให้จอห์นสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้มามากมาย แต่ก็มีพ่ายแพ้เล็กน้อย และก็ดันแพ้กับคนที่ไม่สมควรแพ้อีก แต่ก็สามารถกลับมาเอาชนะได้อยู่ดี แต่สิ่งที่ยอดมนุษย์อย่างซีน่าไม่สามารถต้านทานได้นั่นก็คือ อาการบาดเจ็บที่หลังจากทุ่มเคนเนดีข้ามสะโพกแล้ว กล้ามเนื้อหน้าอกดันฉีกทำให้จอห์นซีน่าต้องรับการผ่าตัด และต้องสละแชมป์ไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้อีกทีเมื่อไหร่ และอาจจะทำให้พลาดศึก WrestleMania ไปเป็นครั้งแรกเลย แต่กลายเป็นว่าซีน่าโผล่มาในศึก Royal Rumble เป็นผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายแบบไม่มีการโปรโมทมาก่อน ก็สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ และกลายเป็นผู้ชนะในคืนนั้นด้วย แต่ยังไม่หมดเซอร์ไพรส์ซีน่าใช้สิทธิ์ผู้ชนะท้าออตันให้มาเจอกันตั้งแต่ศึก No Way Out ก่อน WrestleMania เลย ถือเป็นผู้ชนะ Royal Rumble คนแรกที่ใช้สิทธิ์ก่อน WrestleMania ไป แต่ตอนชิงแชมป์ออตันทำร้ายกรรมการครับทำให้ซีน่าชนะฟาวล์และไม่ได้เข็มขัด แต่ก็สามารถเอาชนะออตันมาแบบนอกรอบจนเข้าร่วม WrestleMania ได้อีกครั้ง ซึ่งตั้งแต่ซีน่าปล้ำมายังไม่เคยแพ้ใครใน WrestleMania เลย แต่กลายเป็นว่า ครั้งนี้คือครั้งแรกที่ซีน่าพ่ายแพ้ใน WrestleMania ไป และบทบาทก็เริ่มห่างหายจากแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มากขึ้น และกลับไปเปิดศึกกับ เจ บี แอล ไปแทน แต่ก็ถือเป็นเรื่องดีครับที่จะทำให้แฟนๆ เห็นหน้าตาแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หน้าใหม่บ้าง หรือเปล่า แต่ก็เป็นเรื่องดีของซีน่าที่จะได้เห็นบทบาทใหม่ๆ นอกเหนือจากการป้องกันแชมป์ โดยซีน่าก็ได้ตั้งกลุ่มกับ Cryme Tyme ในนาม Cryme Tyme Cenation ขึ้นมา เพื่อให้ซีน่าได้ดูเป็นแก๊งสเตอร์แนวฮิปฮอปแบบที่แฟนๆ ชื่นชอบ และค่อนข้างได้ผลดีครับ แฟนๆ ก็เริ่มเชียร์เขามากขึ้น แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันอีกครั้ง ศึก Raw ได้ draft บาติสต้าธรรมะระดับสูงมาอยู่ด้วยอีกคน และเตรียมให้สองธรรมะนี้เจอกันใน SummerSlam ทั้งคู่ก็คว้าแชมป์แท็กทีมมาด้วยกันได้ ซึ่งการคว้าแชมป์แท็กทีมของซีน่านั้น ก็มักจะคว้ากับคู่ต่อสู้ของเขาทั้งนั้นเลย และมักจะเป็นเวลาสั้นๆ เพื่อที่จะปูบทเฉยๆ แต่พอถึงศึก SummerSlam ซีน่าพลาดท่าแพ้บาติสต้าไป แต่เรื่องแย่ๆไม่ใช่แค่แพ้ครับ ซีน่าเกิดอาการบาดเจ็บอีกแล้ว จนต้องพักการปล้ำและทำให้กลุ่มซีน่าแตกออกไปครับ แต่คราวนี้ซีน่าไม่ต้องพักให้ถึงปีหน้า เพราะเขาหายทันและกลับมาในศึก Survivor Series ปี สองพันแปด แถมได้ชิงแชมป์โลกทันที และก็คว้าแชมป์โลกมาได้ด้วย ถือเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทเส้นแรกที่ซีน่าได้ แต่โดยรวมได้แชมป์โลกมา สี่ สมัยแล้ว และตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบ ซีน่าคว้าแชมป์มาได้เพิ่มอีก ห้า สมัย รวมทั้งหมดเป็น เก้า สมัย และสามารถแก้แค้นบาติสต้าชนะคนนู้นคนนี้ได้หมดเลย และตั้งแต่ปี สองพันแปด ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็เปลี่ยนยุคเป็นอยู่ Universe หรือที่เรียกว่ายุค พี จี ที่เนื้อหาจะไม่เน้นความดิบเถื่อนเพื่อให้เยาวชนที่เป็นฐานแฟนผู้ชมหลักสามารถรับชมได้ ชื่อไม้ตายของซีน่าก็เปลี่ยนจาก เอฟ ยู เป็น Attitude Adjustment เอส ที เอฟ ยู ก็เป็น เอส ที เอฟ เฉยๆ และก็แน่นอนครับ บทบาทออกไปแนวซุปเปอร์ซีน่าอีกครั้ง เป็นชายผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ จะล้มกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาได้เสมอ และความเป็นแรปเปอร์เหลือไว้เพียงแค่เพลงเปิดตัวเท่านั้นครับ เขากลายเป็นนักมวยปล้ำเบอร์หนึ่งของสมาคม ที่มีกลุ่มแฟนของตัวเองที่เรียกว่า Cenation และได้ออกสื่อต่างๆมากมาย จนสื่อได้ถามคำถามเกี่ยวกับ The Rock ผู้ที่แฟนๆ บางกลุ่มมองว่าซีน่าคือ The Rock คนต่อไป แต่แฟนบางกลุ่มก็มองว่าเฮ้ยซีน่ายังห่างชั้นกับ The Rock อยู่ ซึ่งซีน่าเองก็ชื่นชมในความสามารถของ The Rock ทั้งการปล้ำการ entertain และการดึงดูดแฟนๆ แต่สิ่งที่แฟนๆ อาจจะลืมไปแล้วคือ The Rock หันหลังให้กับวงการมวยปล้ำไปแล้ว เพราะทั้งศึก Raw ครบรอบ สิบห้า ปีเอ่ย WrestleMania ช่วงหลังๆ มานี้เอ่ย The Rock ไม่เคยกลับมาเยี่ยมแฟนๆ ตัวเป็นๆ อาจจะมีแค่ส่ง message วิดีโอโปรโมทเฉยๆ เท่ากับว่า The Rock หันหลังให้กับแฟนมวยปล้ำไปที่เรียบร้อย ไม่เหมือนกับตัวซีน่าที่ใช้เวลาแทบทุกวัน เพื่อแฟนมวยปล้ำมาตลอดตั้งแต่เข้าวงการ แม้บาดเจ็บก็รีบหายเพื่อกลับมาเจอแฟนๆ และซีน่าก็เข้าร่วมมูลนิธิ Make a Wish ที่จะเอาเหล่าคนดังไปร่วมสานฝันให้กำลังใจเด็กๆที่ป่วยอยู่ ให้มีกำลังใจสู้กับเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น และซีน่าเป็นคนดังที่ไปให้กำลังใจเด็กมารวมถึงณเวลาทำคลิปนี้ก็มากกว่า หกร้อยห้าสิบ ครั้งเลย และถือเป็นคนดังที่ไปสานฝันให้เป็นจริงมากที่สุดของมูลนิธินี้เลยนะครับ ก็ถือเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับสังคมคนหนึ่งเลยทีเดียว แต่กับสังคมมวยปล้ำแน่นอนครับความทุ่มเทของซีน่าให้กับวงการเต็มที่อยู่แล้ว และเป็นที่ถูกอกถูกใจแก่เหล่า Cenation ทั้งหลาย แต่ก็ใช่ว่าแฟนทุกคนจะเป็นแฟนคลับซีน่าแม้จะทุ่มเทแค่ไหน เขาก็ยังคงได้รับเสียงโห่อยู่ดี เพราะแฟนบางกลุ่มอยากเห็นคนหน้าใหม่ๆก้าวสู่วงการบ้าง อย่างกลุ่มอธรรมที่มาแรงในช่วงปี สองพันสิบ อย่างกลุ่ม Nexus ที่ให้เปิดตัวมาเล่นงานซีน่าเลยจนทำให้แฟนๆมวยปล้ำเดนตายเนี่ยเห็นความหวังครั้งใหม่ของพวกเขา ซึ่งแม้แต่เพื่อนนักมวยปล้ำระดับสูงอย่างเอจและคริสเจริโกต้องการจะผลักดันกลุ่มนี้ขึ้น ถึงขั้นยอมให้กลุ่มนี้ชนะพวกเขาเลย แต่กลายเป็นว่าซีน่าเนี่ยแหละที่โค่นแก๊งนี้ลงได้ จริงๆ บทช่วงนี้จะมี character หนึ่งที่ผมชอบด้วย แต่จะขอเอาไว้พูดในคลิปต่อไปเลยกัน กลับมาที่ Nexus ที่แม้แต่ ซี เอ็ม Punk กลายมาเป็นหัวหน้าคนใหม่ ก็ยังโค่นซีน่าไม่ได้ แถมใน Royal Rumble ปี สองพันสิบเอ็ด ซีน่าเป็นคนเคลียร์กลุ่ม Nexus ออกไปจากแมตช์นี้ด้วยตัวคนเดียว เท่ากับว่ากลุ่ม Nexus สร้างมาเพื่อเอาไว้ซีน่าปราบยังไงอย่างนั้นเลย และด้วยเนื้อหาเดิมๆแบบนี้ ก็ทำให้ฐานแฟนมวยปล้ำที่ติดตามมานาน ทยอยหายไปครับ จริงๆมันก็หายไปสักพักแหละ แต่ยังทยอยหายไปเรื่อยๆ และดูเหมือนจะเยอะขึ้น และไม่มีทีท่าจะกลับมาดีเหมือนเดิม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลยหาวิธีดึงฐานแฟนคลับกลุ่มนี้คืนมา ด้วยการนำ The Rock ขวัญใจตลอดกาลของแฟนๆ กลับมาปรากฏตัวได้อีกครั้ง โดยประกาศว่าเขาคือเจ้าภาพในบทของศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด และการมาครั้งนี้ The Rock ก็พุ่งเป้าหมายไปที่ซีน่าที่เคยออกมาต่อว่าเขาผ่านสื่อ และได้มีการปะทะคารมกัน ซึ่งซีน่าก็ได้ขึ้นมาใส่ไม้ตายกับ The Rock ในศึก Raw ก่อน WrestleMania ก็เลยทำให้ The Rock ออกมาเล่นงานซีน่าจน The Miz สามารถป้องกันแชมป์จากซีน่าได้ใน WrestleMania และในศึก Raw คืนต่อมา ซีน่ากับ The Rock ท้าเจอสู้กันในศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบแปด และ WrestleMania ครั้งนี้ ถือเป็นศึกใหญ่ที่ทำยอดขายผ่านระบบ Pay-Per-View ได้กว่า หนึ่งล้านสองแสนเลยทีเดียว ถือว่าสูงที่สุดตั้งแต่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เคยทำมาเลยนะครับ เพราะคู่ The Rock เจอกับซีน่านี้ ถือเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตที่ทั้งคู่มาเจอกัน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต้องการจัดแมตช์ให้เป็นธรรมะปะทะอธรรม แต่ว่า The Rock แม้ว่าจะหายไปนานแค่ไหน แต่ผลงานระดับตำนานบวกกับความน่าดึงดูดเฉพาะตัว ทำให้แฟนๆ ต่างก็สนับสนุนเขา ก็เลยทำให้ซีน่านี่แหละที่ต้องกลายเป็นอธรรม ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องน่าสนใจครับ เพราะว่าจากในอดีตและในอนาคตการเปลี่ยนเป็นฮีโร่เบอร์หนึ่งของสมาคมอ่ะให้กลายเป็นอธรรมนี้ ถือว่าได้ผลดีเกินคาดเลยครับ ถ้าเดินได้ถูกที่และถูกเวลา และดูเหมือนว่าเวลาอธรรมของซีน่าจะได้มาถึงแล้ว เพราะอย่าลืมนะครับว่าซีน่าที่แฟนๆสนับสนุนจนก้าวสู่ระดับสูงได้ ก็คือซีน่าในมาดอธรรม และซีน่าเองก็ยินดีจะเปลี่ยนเป็นอธรรมครับ แต่ว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่ต้องดูในเรื่องของการตลาดและรายได้ด้วย เพราะว่ากำไรส่วนหนึ่งก็มาจากการขายสินค้า ขืนซีน่าเปลี่ยนเป็นอธรรม และเกิดยอดขายของเล่นเสื้อผ้าของใช้ทั้งหลายตกลงมา สัญญาที่ได้ทำไว้กับร้านค้าชั้นนำมากมาย ก็จะถูกยกเลิกไปได้ เลยให้ซีน่ากลายเป็นธรรมะต่อ และไม่สนใจเสียงโห่ของคนดู เลยเกิดบทบาทที่เรียกว่า Rise Above Hate ที่ไม่ว่าคนจะโห่ยังไง เขาก็จะเป็นพระเอกยืนหยัดท่ามกลางความเกลียดชังต่อไป ถ้ามองในเรื่องดีก็คือว่าชีวิตคนเรามันก็อย่างเงี้ยครับ ทั้งชอบและก็เกลียด เราก็ต้องยอมรับและก้าวมันไปให้ได้ แต่ถ้ามองแบบอคติก็คือหน้าด้านนี่เอง และระหว่างที่แมตช์ของซีน่ากับ The Rock จะมาถึง ซีน่าก็คว้าแชมป์มาได้อีกครั้ง จน ซี เอ็ม พังที่เป็นผู้ท้าชิงคนต่อไป ได้ทำการแฉเบื้องหลังอันน่าสยดสยองของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จนตัวเขาได้รับเสียงเชียร์จากแฟนๆ หรือแม้แต่เยาวชนบางกลุ่มที่มองว่าพังดูเท่กว่าซีน่าเป็นไหนๆเลยอะ และทั้งคู่ก็ได้มาเจอกันครับในแมตช์สุดท้ายของพังนะครับ ตามสัญญาที่เซ็นไว้กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ซึ่งถ้าพังชนะ เขาจะเอาเข็มขัดแชมป์โลกติดตัวไปด้วย และพังก็เอาชนะได้จริงๆ และแมตช์นี้กลายเป็นแมตช์เดียวของซีน่าที่ได้รับคะแนนถึง ห้า ดาวจากเดฟเมลเซอร์ไป แต่ซีน่าเองก็ไปคว้าแชมป์ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี สร้างขึ้นมาใหม่ครับ เพราะว่าซีเป็นพังแกวไปแล้ว หลังจากที่เรย์มิสเตริโอเอาชนะทัวร์นาเมนต์อันน่าจดจำของอาชีพเรย์ที่ถึงขั้นเอาไปใส่ใน showcase ประจำภาค ยี่สิบสอง เลย อันนี้ประชดนะครับ แต่พังก็กลับมาทวงตำแหน่งแชมป์ที่จริงคืนไป และแล้วซีน่าก็ไปปะทะกับเดอะร็อกตัวเปล่า พูดถึงตัวแมตช์เองก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นเร้าใจ อาจจะเพราะเดอะร็อกที่ล้างเวทีไปนาน บวกกับซีน่าที่ฝีมือไม่ได้ดีพอที่จะสร้างแมตช์สนุกๆออกมาได้ และดูเหมือนการปะทะคารม จะดูสนุกกว่าตัวแมตช์ด้วยซ้ำ เพราะเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ถนัดกว่า สุดท้ายซีน่าพ่ายแพ้ไป แถมหลังจากนี้ก็โดนบล็อกที่เพิ่งกลับมาเล่นงานซะยับเลยครับ จนเรียกได้ว่าเป็นแมตช์สุดโหดที่สุดในยุค พี จี เลยก็ว่าได้ แต่คราวนี้ซีน่ากลายเป็นฝ่ายชนะ และยังไม่ทันไรครับ ซีน่าก็คว้ากระเป๋า Money in the Bank มาได้ในปี สองพั พันสิบสอง และเป็นคนที่สองนะครับที่ใช้สิทธิ์แบบกำหนดเอาไว้ล่วงหน้าในศึก Raw ตอนที่ หนึ่งพัน เจอกับ ซี เอ็ม Punk อาลีเกาเนี่ยแหละ ถึงแม้ซีน่าจะเอาชนะมาได้นะครับ แต่ชนะเพราะว่าบิ๊กโชว์มาป่วนครับทำให้ซีน่าชนะฟาวไม่ได้เข็มขัดไป และเป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์กระเป๋าคนแรก แล้วไม่ได้เข็มขัด แต่ว่าแมตช์ครั้งเดียวในชีวิตของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ประสบความสำเร็จขนาดนี้ มีหรือที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จะปล่อยโอกาสทิ้งไว้ให้เป็นเพียงแค่ความทรงจำครั้งเดียว ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลยจัดแมตช์ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นครั้งที่สองขึ้นมา โดยให้ The Rock คว้าแชมป์จากพังมาได้ และก็ได้เปลี่ยนรูปแบบเข็มขัดด้วยนะครับ ซีน่าก็ชนะ Royal Rumble เป็นครั้งที่สอง และเจอกันอีกครั้งกับแมตช์ครั้งที่สองในชีวิต และคราวนี้ตัวแมตช์เหมือนจะดีกว่าเดิมครับ และซีน่าก็สามารถคว้าแชมป์มาได้โดยรวมไปแล้ว สิบสาม ครั้งแล้วนะ แต่ก็มาเสียให้กับไบรอัน แดเนียลสันไป เพราะว่าซีน่าต้องเข้ารับการผ่าตัดครับ และหายกลับมาก็ได้ชิงแชมป์อีกเช่นเคย และก็ชนะมาได้ แต่ก็ต้องมาเสียให้กับออตันในการรวมแชมป์อยู่ดี ซึ่งช่วงนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กำลังเข้าสู่ยุคเรียลิตี้ครับ โดยมีไบรอันเป็นผู้ปลุกกระแสของยุคนี้ แต่จริงๆน่าจะเป็นพังมากกว่า ตั้งแต่เหตุการณ์ Pipe Bomb แต่ก็ไม่เป็นไร ไบรอันเนี่ยแหละ ถูกผลักดันสู่ระดับสูงไปในช่วงแรกๆครับ ส่วนซีน่าก็เริ่มมาผลักดันหน้าใหม่มากขึ้น หรือเรียกว่าผลักลงไปดีกว่า เพราะว่าซีน่ามักจะเอาชนะดาวรุ่งเหล่านี้ไปได้หมดเลยครับ ซึ่งก็เป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ที่เหมือนว่าซีน่าเนี่ยแหละ เป็นกำแพงหนาๆที่คอยกั้นดาวรุ่งเอาไว้ นอกจากกระแสดีมากๆจริงๆ จึงผ่านเข้าไปได้ ซึ่งบ้างก็บอกว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เป็นคนกำหนดให้ซีน่ายืนหยัดเอาชนะมาตลอด ซีน่าแค่ทำตามคำสั่งเขา และเขาก็เคยผลักดันหน้าใหม่มาแล้วด้วย ตามแต่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต้องการ และเคยโดนใช้ให้เป็นกระสอบทราย เพิ่มความแข็งแกร่งกับเลสเนอร์มาแล้ว เขาก็ไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นหรอก แต่บ้างก็บอกว่าซีน่าเนี่ยแหละที่ไม่ยอมให้ใครก้าวผ่านเข้าไปได้ถ้าเขามีโอกาส นอกจากว่าเขาถูกใจอย่างเชมัสที่เอาชนะเขาได้ เพราะว่าซีน่าถูกชะตาและเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริง บวกกับที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต้องการผลักดันเชมัสให้อยู่ในระดับท็อปของสมาคมไป อันนี้ก็แล้วแต่จะคิดกันนะครับ แต่การที่เขามีบทบาทกับดาวรุ่งและเอาชนะไปได้อย่างตอนท้ายอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไม่สามารถสร้างนักมวยปล้ำที่แข็งแกร่งขึ้นมาใหม่ได้ครับ แถมซีน่าเองก็มาคว้าแชมป์ ยู เอส จากลูเซฟไปด้วยอีกคน แต่การคว้าแชมป์ ยู เอส ครั้งนี้กลับกลายเป็นการยกระดับแชมป์ ยู เอส ให้สูงขึ้นครับ โดยซีน่าจะเปิดโอกาส ให้นักมวยปล้ำมาสู้กับเขาได้ทั้งศึกใหญ่และศึกประจำสัปดาห์ และเป็นโอกาสที่ให้ดาวรุ่งหรือผู้ที่ไม่มีบทบาทได้โชว์ฝีมือกันบนเวทีได้อย่างเต็มที่ รวมถึงเควินโอเว่นที่เปิดตัวค่ายหลักแล้วก็สามารถเอาชนะซีน่าไปได้แบบไม่ได้ชิงเข็มขัด และแทบจะทุกแมตช์ของซีน่าช่วงนี้ ถือเป็นแมตช์ระดับคุณภาพของเขาทั้งนั้นเลย เพราะว่าซีน่าหลุดพ้นออกจากท่าห้ามรณะแล้ว สามารถปล้ำได้หลากหลายขึ้น ทำให้ซีน่าเริ่มเป็นที่นับถือจากแฟนๆในอดีต แต่ซีน่าเริ่มหันเข้าสู่วงการฮอลลีวูดและรายการทีวีมากขึ้น และหนึ่งในหนังที่สร้างชื่อเสียงให้กับซีน่าคือ Trainwreck ในบทชายบ้ากล้ามร่างใหญ่แต่จิตใจบอบบาง แม้จะเป็นบทเล็กๆครับ แต่กลายเป็นเรียกเสียงฮาจากผู้ชมได้เป็นอย่างดี ทำให้ซีน่า เริ่มมีหนังตลกมาเสนอมากขึ้นครับ นั่นก็ทำให้การปล้ำของเขานั้นน้อยลงไปอีกครับ และบางทีก็กลับมาปรากฏตัวเฉยๆ และในปี สองพันสิบหก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ได้เข้าสู่ยุคใหม่ครับ ที่มีแต่หน้าใหม่ปรากฏตัวออกมา ถอนคำพูดดีกว่า และมีการแบ่งค่ายเกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ซีน่าอยู่ SmackDown เปิดศึกกับ เอ เจ ครับ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งคู่ปรับคนสำคัญของซีน่ารวมถึง เอ เจ ด้วย และคราวนี้ซีน่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการปล้ำเดี่ยวให้กับ เอ เจ ถึง สอง ครั้งในศึกใหญ่เลยนะครับ จน เอ เจ กลายเป็นตัวชูโรงประจำ SmackDown ไป จนถึงศึก Royal Rumble ปี สองพันสิบเจ็ด ซีน่ามีคิวป้องกันแชมป์ตัวตัวกับ เอ เจ ครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับสถิติ จอนซีน่ากับ เอ เจ ตัวตัว เอ เจ มักจะได้เปรียบครับ แต่ถ้าซีน่าชนะครั้งนี้ เขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้ถึง สิบหก สมัย เท่ากับริกแฟร์เลยครับ ถือเป็นสถิติสูงที่สุดเลยนะครับ และซีน่าก็ทำสำเร็จ เอาชนะ เอ เจ ไปได้ในแมตช์สุดมันที่ควรจะได้ ห้า ดาวเลยด้วยซ้ำ แต่ตาเมลเซอร์นี่มาตรฐานสูงเหลือเกินนะครับกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ย แต่ว่าซีน่าก็ได้ครองมาไม่นานครับ ก็เสียให้กับเบรย์ไวแอตไป และปีนั้นก็ได้ขอแฟนสาวอย่างนิกกี้เบลล่าแต่งงานกลาง WrestleMania แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ WrestleMania ปีหน้า ซีน่าทำตัวเป็นไม่มีคู่ปล้ำในศึก WrestleMania และเคยบอกว่าจะเข้าร่วมศึกชิงถ้วยอังเดรเนี่ยที่เอาไว้สำหรับคนที่ไม่มีบทบาทขึ้นปล้ำกันครับ แต่จริงๆแล้วซีน่าแกเนี่ยแหละ เตรียมเจอกับเทเกอร์ที่เหมือนจะ retire ไปแล้ว แต่ว่าเทเกอร์ไม่ประทับใจแมตช์สุดท้ายเท่าไหร่ เลยกลับมาปะทะกับซีน่าอีกครั้ง ซึ่งตัวแมตช์ก็ไม่ได้น่าประทับใจอยู่ดีครับ แต่ก็ดีต่อใจที่คนดูได้เห็นป๋าอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวก็เสียดายที่ให้ซีน่ามาโดนยำเล่นแบบนี้ เพราะว่าถ้าให้เขาไปชิงถ้วยอังเดรเดอะไจแอนท์เนี่ย หรือให้ต่อให้ชนะเลยก็ได้ อาจจะกลายเป็นการยกระดับถ้วยนี้ขึ้นมานะครับ และไม่นานหลังจากปล้ำใน Greatest Royal Rumble เสร็จ ซีน่าก็หันเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบ และได้ร่วมเล่นหนังใหญ่มากมายครับ ที่ส่วนใหญ่ก็จะได้รับผลดีทีเดียว โดยเฉพาะกับ Suicide Squad จนมีซีรีส์แยกออกมาทีหลัง ส่วนมวยปล้ำก็กลับมาเป็นครั้งคราว และนั่นก็ทำให้แฟนๆที่ไม่ชอบซีน่าเริ่มที่จะคิดถึงซีน่าแล้วก็เชียร์ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวครับ เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์นะครับว่าเฮ้ยเขาก็ไม่ได้แย่อย่างที่แฟนๆเคยกล่าวหา โดยเฉพาะกับตอนที่เจอกับโรมันครับ ผู้ที่รับไม้ต่อจากซีน่า แต่ skill ทุกด้านของโรมันแย่กว่าซีน่าเป็นไหนๆครับ โดยเฉพาะ skill การพูดที่เห็นได้ชัดเลยว่าการมาเป็นเบอร์หนึ่งไม่ใช่สมาคมจะเลือกใครมาก็เป็นได้เลย ซีน่ายังคงปรากฏตัวเป็นครั้งคราว แต่จะมาใน WrestleMania ทุกครั้ง โดย WrestleMania ครั้งที่ สามสิบหก เขาก็ได้เจอกับ The Fiend ในรูปแบบภาพยนตร์ ที่เกี่ยวกับเส้นทางอาชีพของซีน่าที่ทำออกมาได้สนุกแบบหลุดโลก และเหมือนจะเป็นการจิกกัดตัวเขาในอดีตว่า เฮ้ยทำไมไม่ยอมเป็นอธรรม และทำไมถึงไม่ยอมแพ้กับเบร ทั้งๆที่ชัยชนะของซีน่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ถ้าเบรชนะอาจจะช่วยให้เบรขึ้นสู่ระดับสูงได้เลย และสุดท้ายซีน่าก็แพ้แล้วก็หายไปครับ เพื่อไปถ่ายทำภาพยนตร์ต่อ และเหมือนจะเป็นขาขึ้นของเขาครับทำให้มีคิวถ่ายทำเพียบเลยครับ บวกกับช่วงโควิดเองที่กฎระเบียบการเดินทาง ก็ทำให้ซีน่าพลาดการปรากฏตัวใน WrestleMania ไป ในครั้งที่ สามสิบเจ็ด ถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่ WrestleMania ครั้งที่ สิบเก้า เลยนะครับที่ซีน่าไม่ได้มาปรากฏตัวในสนาม และครั้งที่ สามสิบแปด ก็เช่นกันครับติดถ่ายหนังเหมือนเดิม แต่ถ้าเคลียร์คิวเมื่อไหร่ซีน่าก็พร้อมจะกลับมาปรากฏตัวทุกครั้ง และยังได้รับเสียงตอบรับดีเสมอครับแม้ว่าจะเคยเกลียดเขาแค่ไหน แต่ก็เชื่อว่าแฟนๆ ก็ต้องมีความผูกพันคิดถึงกับชายที่ทำงานหนัก และเป็นเสาหลักให้กับสมาคมมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสอง ที่เขากำลังเริ่มได้รับความนิยม จนถึงปัจจุบันที่เริ่มปล้ำน้อยลงและซีน่าทุ่มให้กับวงการมวยปล้ำทุกอย่าง แม้แต่ขอแต่งงานกับนิกกี้ที่ก็มาขอบนเวทีมวยปล้ำแม้สุดท้ายก็เลิกกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้เขาจะทำงานตลอดปีจนแทบไม่มีเวลาพักเลย แต่เขาก็กลับเอาเวลาว่างไปเรียนภาษาจีนเพิ่ม เพื่อจะให้สมาคมได้ขยายตลาดสู่ประเทศจีน ให้กลายเป็นสมาคมระดับโลกจริงๆ ทั้งๆที่เขาสามารถใช้ล่ามพูดแทนก็ได้ครับ แต่เขาเลือกที่จะพูดเองให้มันดูเข้าถึงกับคนจีนมากกว่า จนได้ไปถ่ายทำภาพยนตร์แอคชั่นครับ กับเฉินหลงเลย จนได้ไม้ตายสุด แล้วแต่จะคิดกันแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้จะได้ดูหนังเรื่องนี้เมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าซีน่าแกดันไปบอกว่า เฮ้ย ประเทศไต้หวันน่ะ ได้ดู The Fast เก้า เป็นประเทศแรกเลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกเลยนะครับ แต่ชาวจีนไม่พอใจอ่ะ ไปบอกไต้หวันเป็นประเทศได้ไง เพราะว่ายังถือว่าเป็นการปกครองโดยแผ่นดินจีนอยู่ ซีน่าแกเลยออกมาขอโทษครับ แต่ไม่ได้ระบุว่าเรื่องอะไร แต่นั่นก็ทำให้ชาวไต้หวันครับ รวมถึงชาติอื่นๆมองว่า เฮ้ย จะไปขอโทษทำไม เพราะคนต่างชาติย่อมเข้าใจว่าไต้หวันเป็นประเทศ รวมถึงคนไต้หวันเองก็ชอบถูกมองว่าเขาคือประเทศไต้หวันครับ ไม่ใช่คนจีน เพราะว่าพวกเขาปกครองตนเอง อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปศึกษาเอาเองนะครับ เพราะว่านี่มันคือช่องมวยปล้ำไม่ใช่ช่องประวัติศาสตร์ และเรื่องราวเหล่านี้ก็ทำให้เกิดรูปซีน่าที่กลายเป็นประธานเหมา แล้วก็โดนกล่าวหาว่าเขาสนับสนุนประเทศคอมมิวนิสต์ไปแทน ซึ่งซีน่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต้องยอมรับสภาพไป แต่ไม่ว่ายังไงนะครับ ซีน่าถือเป็นแบบอย่างที่ดีครับ ทั้งวินัย ความขยัน ความอดทน และสมควรจะได้รับความเคารพจากแฟนๆ อย่างที่ตัวเขา เคารพและทุ่มเทกับแฟนๆ มาโดยตลอด ให้สมกับคำว่า Hustle Loyalty Respect กับชายที่มีความสามารถรอบด้านอย่างจอน ซีน่า ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปั้ม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ